สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะและคำถามในวันนี้นะคะพี่นกมาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวค่ะถามเข้ามาว่าช่วงที่ข้าวระยะแตกกอค่ะพบปัญหาว่าขอบใบของข้าวค่ะแห้งดังภาพที่เกษตรกรเขาส่งมานะคะลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะพี่นก
ลักษณะที่พูดถึงนะคะเป็นอาการของโรคขอบใบแห้งค่ะ
ค่ะ
โรคขอบใบแห้งนะคะเกิดขึ้นในหลายระยะของข้าวค่ะถ้าเป็นระยะกล้าเนี่ยมันจะเกิดลักษณะใบจุดเสร็จแล้วก็เป็นแถบสีเหลืองนะคะไปตามเนื้อของใบ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสม่ำเสมอเกิดขึ้นที่ขอบ
ค่ะ
และถ้าเป็นมากๆขอบตรงนั้นก็จะแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ใบข้าวก็จะตก จะเป็นที่ใบแก่มากกว่าเป็นที่ยอดค่ะ
อืม อืมค่ะ
ส่วนถ้าเป็นระยะแตกกอนะคะจะสังเกตเห็นง่ายกว่าเพราะว่าระยะแตกกอต้นข้าวใหญ่ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดจุดก่อนมันจะเป็นจุดนะคะน้ำสีส้มๆนะคะเกิดที่ใบเสร็จแล้วไอ้จุดเนี้ยมันก็ลามขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งในลักษณะแบบนี้นะคะถ้าหากว่ามีลมพัดช่วยเนี่ยจะแพร่กระจายไปทำให้ข้าวเนี่ยเป็นโรคขอบใบแห้งทั้งแปลง
แล้วเรามีแนวทางในการป้องกันหรือว่ากำจัดโรคขอบใบแห้งในนาข้าวอย่างไรบ้างคะ
โรคขอบใบแห้งในข้าวเนี่ยอันดับแรกคือควรจะใช้พันธุ์ต้านทานอันดับ2พฤติกรรมของเกษตรกรนะคะควรจะลดการใช้ปุ๋ยนะคะเพราะว่าปุ๋ยไนโตรเจนจะทำให้โรคมีการระบาดลุกลามได้อย่างรวดเร็วและอันที่3นะคะควรมีการป้องกัน อย่างเช่นในสภาพแวดล้อมที่ฝนตกมีความชื้นอย่างเงี้ยควรจะฉีดสับลากับนีโอไฟต์หรือไมโครบูคอปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรค แต่ถ้าหากว่าเดินไปสำรวจในนาและพบโรคนะคะหรือชาวบ้านข้างเคียงเรานะเกิดโรคขึ้นมาแล้วก็แนะนำให้พ่นคุมทั้งแปลงเลยค่ะด้วยสารแอปโพสหรือไอโซโปไทโอเลน เนื่องจากว่าไอ้โรคเนี้ยถ้าหากไม่พ่นป้องกัน
ค่ะ
หรือไม่พ่นคุมไว้นะระบาดบ้านนู้นนะเดี๋ยวมาเป็นบ้านเราด้วยหรือระบาดบ้านเรา
ค่ะ อืม
นาอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงส่วนใหญ่จะระบาดกันเป็นทุ่งเพราะฉะนั้นพ่นป้องกันในระยะแรกจำนวนครั้งในการพ่น
อืม
จะน้อยกว่าค่ะ
เกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาโรคขอบใบแห้งในนาข้าวไม่ว่าจะเป็นการระบาดของแปลงเพื่อนบ้านหรือว่าการระบาดของแปลงตัวเองนะคะสามารถนำแนวทางของยูนิไลฟ์ไปปรับใช้ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่าการกำจัดนะคะรับรองเลยค่ะว่าโรคขอบใบแห้งในนาข้าวของท่านไม่มีแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนวทางในการป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้งในนาข้าวสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูกสามารถส่งคำถามมาทางรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ